โกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ พบกับลักเช่นเคยนะคะ ในรายการนัดกับลักที่นี่ที่เดิมโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน เราจะพบกันทุกวันจันทร์ เวลาดีๆ2 ทุ่มตรงค่ะ และเพื่อไม่เป็นการพลาดโอกาส ข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน กดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเมื่อเห็นคลิปนี้แล้ว กดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube ให้ลักด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ลักก็มีโปรโมชั่นขนส่งมาบอกกล่าวท่านผู้ชมค่ะ โปรโมชั่นที่ 1 เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าฝั่งค้าปลีกที่ร่วมรายการครบ 7,000 บาทขึ้นไป รับทันทีส่วนลดค่าขนส่ง 180 บาทค่ะ และซื้อครบ 15,000 บาทขึ้นไป รับทันทีส่วนลดค่าขนส่ง 540 บาท ยกเว้นสินค้ากลุ่มถังน้ำท่อ PVC สายไฟ และกระเบื้องเซรามิก สินค้ากลุ่มนี้ไม่ร่วมรายการค่ะ ไม่พอแค่นั้น เมื่อลูกค้าซื้อสินค้ากลุ่มเซรามิกไม่น้อยหน้า เราก็มีโปรโมชั่นให้เหมือนกัน ซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันทีค่าขนส่ง 180 บาทค่ะ และซื้อครบ 15,000 บาทขึ้นไป รับทันทีส่วนลดค่าขนส่ง 540 บาทค่ะ ยกเว้นสินค้าแกรนิโตครีมเรียบ และสินค้าเกรด B และ C ไม่ร่วมรายการค่ะ และโปรโมชั่นที่ 2 กลุ่มโครงสร้างก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีโปรโมชั่นเหมือนกัน เอาใจสายเหมาสำหรับผู้รับเหมา หรือลูกค้าที่กำลังต่อเติมบ้าน ที่ต้องใช้เหล็กเป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถนำสินค้ากลับบ้านได้โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเรา ก็มีโปรโมชั่นจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้ากลุ่มเหล็กครบตั้งแต่ 35,000 บาทขึ้นไป รับทันทีส่วนลดค่าขนส่ง 180 บาทค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ โปรโมชั่นขนส่งที่ลักนำมาบอกกล่าวท่านผู้ชมในวันนี้ ถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และโปรโมชั่นเด็ดๆ ของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน กดติดตามไว้เลยนะคะ และเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube ให้ลักด้วยนะคะ คุณนัดกับลักแล้ว คุณต้องมาเจอให้ได้นะคะ ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนสำหรับวันนี้หมดเวลาของลักแล้ว ลักต้องขอตัวลาไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ